พูดตรงๆว่า ถ้าไอ้ศักดิทัศน์เนี่ยกับลูกจิตติไม่โดนจับเนี่ยโอ้โหกูเลิกทำชมรมแล้วนะวันนี้ขอ ระบายความในใจสักวันนะครับนะเพราะอะไรไหมเพราะว่ามันน่าเจ็บใจ ร้องก็แล้วไปถือป้ายแม่งกันแล้ว นะ แม่งไม่มีรู้ไม่มีความรู้สึกหน้าด้านมั่งเลยไม่มีความรู้สึกหน้าด้านอับอายขายขี้หน้ามั่งเลยไปประจานแม่งสองเที่ยวแล้วพรุ่งนี้แม่งต้องไปอีกเที่ยวเที่ยวที่สาม พรุ่งนี้เป็นระดับผู้การจังหวัด จะดูว่าแม่งทำไงอีก ไม่ทำแม่งก็จะไปถืออย่างนั้นแหละแม่งถือไปถือมาถือทุกอาทิตย์อ่ะ อาทิตย์ละวันอาทิตย์ละวันอ่ะ นะอยู่ได้อยู่ไป ผมทนได้ค่าป้ายป้ายละพัน อาทิตย์ละหนึ่งพันบาทผมยอมเสียเลยค่าป้าย นะผมมีร้านทำป้ายเขาคิดห้าร้อยผมให้หนึ่งพันขอด่วนพิเศษ นะต้องการใช้ด่วน นะวันนี้สั่งเช้าได้เย็นนะครับเขาคิดห้าร้อยให้พัน นะเพราะอะไรไหมเพราะต้องการเอาป้ายไปประจานเลยคนพวกนี้ มันไม่ทำงาน นะมันทำผิดกฎหมายแต่มันอยู่ได้เพราะอะไรเพราะมันพ่อมันใหญ่ มันพูดกับผมเลยว่าพ่อกูใหญ่โอ้โหผมฟังแล้ว มันเจ็บปวดจริงๆที่แม่งยอมรับนะลูกจิตติแม่งใหญ่จริงนะลูกอดีตผู้การปราจีนใหญ่จริงเพราะอะไรเพราะว่ามีน้าสีดูแล ถ้าไม่มีน้าสีดูแลแม่งป่านนี้จบไปนานแล้วพูดตรงมันเจ็บปวดอะที่มีอดีตรองผบตรแม่งน้าสีดูแลอย่างเงี้ยผมถามหน่อยว่ามันเจ็บปวดไหม เนี่ยไอ้ลูกจิตติลูกของไอ้ผู้การปราจีนบุรีเนี่ยรุ่นสามห้าเนี่ยนะมันอยู่กับน้าสีถ้าไม่มีน้าสีป่านนี้จบนานแล้ว นี่คือความเจ็บปวดนะผมถามว่ามันประเทศไทยถ้ามันมีแบบเนี้ยอย่ามีดีกว่า วงการตำรวจนะเดี๋ยวมันก็ต้องยิงกันอีกอะมนุษย์จะยิงอีกกี่ศพ เพราะว่ามันเป็นแบบนี้ไงไอ้คนตั้งใจทำงานแม่งจะขอกลับบ้านร้อยกิโลไปกลับมึงไม่ให้ย้าย ไอ้เหี้ยลูกจิตติกับลูกไอ้ผู้การปราจีนบุรีแม่งทำผิดกฎหมายไปร้องให้จับก็ไม่จับไปทำอะไรก็ไม่จับไปร้องสอบสวนกลางสอบสวนกลางก็บอกขอเวลาหนึ่งเดือนนะไปร้องที่ผบตรนะ พี ซี ที แม่งก็ไม่กล้าจับเพราะอะไรเพราะแม่ง พี ซี ที ก็ของใครก็ของไอ้สอเสือทั้งนั้นนะ <coughs> โดยมีไอ้แม่นดำเป็นหัวขบวนการในการเก็บสวยไอ้หากใครๆก็รู้ พี ซี ที อ่ะนะมีทั้งไอ้แม่นดำมีทั้งไอ้ อย่าให้พูดเลยแม่งไอ้สี่บอเนี่ยนะผมถึงบอกว่าไอ้เป้ฮัตล็อกเนี่ยนะแม่งเป็นคนดูแลรับมาจากใครรับมาจากนายพลปอปานะไอ้พวกอย่างเงี้ยมันมีข้อทั้งนั้นผมถามว่าแต่ละคนแม่งนะไอ้เม่นดำเนี่ยนะอย่าให้พูดเลย มันบัดซบที่สุดเนี่ยในวงการตำรวจนะ นะครับอย่างที่ผมบอกอะรางวัลจากดาวแม่งเป็นคนเดียวที่ไม่ได้รับจากมือนายกอะในประเทศไทยอะคนอื่นเขาได้รับบนเวทีมันแม่งเอาใส่กล่องพิซซ่าแม่งเอากลับบ้านไปรางวัลจากดาวพี่น้องประชาชนคิดดู นี่คือความเจ็บปวดไหมไอ้หาผมเป็นไอ้เม่นดำเนี่ยผมอายมากเลยนะไปถึงปุ๊บไปถึงหน้างานแล้วที่รับรางวัลจากดาวเขาบอก เฮ้ยเขาไม่ให้คุณรับรางวัลบนเวทีเว้ยไอ้น้องเอาเก้าอี้ไอ้เม่นดำออกดิ เอาเก้าอี้ไอ้เม่นดำออกไปจาก ในในเขาเรียกในเวทีอ่ะ บังเอิญว่าไอ้โปรเจคเตอร์เนี่ยมันทำไว้แล้วมันเลยลบไม่ได้นะแต่ขอโทษทีครับรางวัลจากดาวแม่งเอาใส่กล่องพิซซ่ามึงเอากลับไปบ้านไม่ให้มึงรับรางวัลบนเวที พี่น้องประชาชนคิดดูดิ นะ มันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยนะ ถึงบอกว่า ไอ้หาคนระดับนายพลได้รับรางวัลจากดาวดีเด่นแม่งเขาไม่ให้ขึ้นรับรางวัลบนเวทีก็แสดงว่ามันต้องทำอัปยศหรือทำอะไรที่ไม่ดีนะอย่างมากมายนะ ผมพูดให้ฟังเลยว่า สิ่งจริงๆเหล่านี้นะมันเป็นสิ่งที่ผมเจ็บปวดผมทำงานกับตำรวจมาสิบปีผมไม่เคยเจอบัดซบแบบนี้เลย ยุคนี้เป็นยุคที่บัดซบที่สุด ที่เห็นความระยำอับปีตั้งแต่เจรตำรวจแห่งชาติบางคนนะอันนี้ไม่ใช่ทุกคนนะครับบางคนนะ ไอ้ พี ซี ที บางคนนะ หน่วยงานบางคนอย่างเงี้ย มันเห็นแล้วมันโอ้โหมันโคตร เจ็บปวดพุ่งตรง นะวันนี้ขอระบายสักวัน นะเพื่อความบันเทิง นะมันเต็มคาราเบลสักวัน นะก่อนที่จะหยุดพักผ่อน พูดตรงๆว่า ถ้าไอ้ศักดิทัศน์เนี่ยกับลูกจิตติไม่โดนจับเนี่ยโอ้โหเฮียกูเลิกทำชมรมแล้ว มันไม่ไหวแล้วไอ้ห่า ตำรวจแม่งเป็นโจรชัดๆเอ้ยไอ้ห่ามึงนะงานการไม่ทำอะ แล้วคิดดูตำรวจเฮียอะไรทรงผมอย่างเงี้ยทรงผมอุลตร้าแมนอะนะ ไอ้ห่าเขาตัดผมทรงอะไรทรงเกียน ไอ้ห่านี่มึงตัดผมทรงอุลตร้าแมนคิดดูแล้วกัน โอ้โหไอ้ห่าแล้วประเทศไทยจะอยู่ยังไง รัฐบาลแม่งก็ไม่เอาไหนนะลุงตู่แม่งปฏิรูปมาแปดปี สุดท้ายก็ได้อย่างเงี้ย ได้ศักดิทัศน์ไอ้เนี่ยไอ้ปดินวิทย์เนี่ยแม่งหัวอุลตร้าแมนเนี่ยคนหนึ่ง โกงพนันออนไลน์เนี่ยแม่งทำให้พนันออนไลน์อยู่ยังไงประเทศไทย นะครับนะเอาละวันนี้เอาแค่นี้หอมปากหอมคอ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปตามล่าแม่งอีก จะไปกองปราบอีกรอบนึง ดูว่าจะทำไหมจะออกไหมจับไหม ไอ้ปดินวิทย์เนี่ยไอ้ลูกจิตติเนี่ยกับไอ้ ไอ้ไอ้เต้นไอ้ตู้ไอ้เต้นเนี่ยนะ ไอ้เนี่ยสักนัทนัทศักดิทัศน์เนี่ยนะ ผมไม่ต้องสนใจเรื่องไอ้เจเลแล้วเพราะว่าเดี๋ยวออกหมายจับคดีอาญามันถูกออกหมายจับยังไงมันก็ถูกออกราชการอยู่ดีนะครับนะ วันเนี้ย ความจริงมีหนึ่งเดียวนะ วันนี้เนี่ยผมได้รับการประสานงานจากเจรตำรวจแห่งชาติบอกว่า ไอ้คดีลูกชายจิติรอดบางยางนะไอ้ก๊อฟที่พัวพันพนันออนไลน์กับลูกชายอดีตผู้การปราจีนบุรีนะครับนัทศักดิทัศน์ไอ้นัทศักดิทัศน์เนี่ยสามารถเอาผิดได้ไม่มีปัญหาแต่ลูกชายจิตติรอดบางยางหลักฐานยังไม่เพียงพอผมถามว่าลูกชายจิตติมีหลักทรัพย์เป็นพันล้านมียศแค่พันตำรวจตรี และมันร่ำรวยผิดปกติแค่นี้นะครับเจรตำรวจแห่งชาติ ยังไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะเอาผิด พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่าเงินจากสัตติทัศน์เป็นเงินที่ยอมรับว่าได้มาจากพนันออนไลน์มีการโอนเงินให้กับนะ ปตินวิทย์นะหรือไอ้ก๊อฟลูกชายกิติ เป็นไม่ต่ำกว่าหกร้อยล้านบาทและถามว่าเป็นเงินที่ได้จากอะไรครับเพราะเงินคนหนึ่งบอกว่าเป็นเงินที่ได้จากเว็บพนันออนไลน์นะผมถามว่าวันนี้ประเทศไทยมีเจรตำรวจแห่งชาติทำส้นตีนอะไรนะเมื่อเจรตำรวจแห่งชาติไม่ได้เป็นที่พึ่งให้กับข้าราชการตำรวจไม่ได้เป็นที่พึ่งให้กับประชาชนอะไรก็แล้วแต่คดีผู้การแวนะครับ คณะกรรมการของเจรตำรวจแห่งชาติ ยังไม่ได้ยังไม่กล้าสรุปเลยว่าคดีเนี่ยมีความผิดวินัยแต่บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเมื่อวานนี้สรุปเลยว่าผู้การแวผู้การนราธิวาสกับพวกมีความผิดวินัยร้ายแรงพี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า รองผบตรนะครับฟันธง ผู้การแวมีความผิดวินัยร้ายแรงแต่เจรตำรวจแห่งชาติสอบมาแล้วเจ็ดชั่วโคตรนะครับไม่ต่ำกว่าห้าเดือนนะครับสี่ห้าเดือนไม่มีผลงานไปที่ประจักษ์ไม่มีอะไรเลยมีแต่ลมอย่างเดียวแล้วบอกว่า จะรีบสรุปว่ามีมูลแต่ก็ไม่ไม่กล้าทำอะไรพี่น้องประชาชนคิดดูอันนี้ผมไม่เห็นตัวอย่างคือ อดีตอันนี้คดีของผู้การนราธิวาสอดีตผู้การนราธิวาสชัดเจนอันนี้มาอีกลูกชายจิติรอบบางยางเพราะจิติรอบบางยางอะไรเป็นเด็กของผู้ใหญ่ในซีกรัฐบาลนะที่เอาสมเด็จองค์ใหญ่องค์โตนะ ไปให้ใครก็ไม่รู้นะในซีกของรัฐบาล ถึงวันนี้ นะครับมีความร่ำรวยผิดปกติมีหลักฐานชัดเจนว่าเกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์นะทรงผมแม่งนู่นน่ะทรงผมเหมือนไอ้ไอ้เขาเรียกอะไรวะอุลตร้าแมนน่ะนะตกลงเป็นตำรวจหรือเป็นอะไรตอนนี้ไม่ต้องทำงานนะครับพี่น้องประชาชนไปอยู่หน่วยงานของสกบนะไปอยู่ที่กรมน นะครับเป็นพันตำรวจตรีที่ไม่ต้องทำงานนะครับมีรถขับเฟอร์รารี่มีบ้านราคาสามร้อยล้านนะเป็นยศแค่พันตำรวจตรีพี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่าวงการตำรวจจะไม่ชิบหายยังไงเมื่อมีตำรวจระดับร้อยตำรวจโทมีเงินพันล้านพันตำรวจตรีมีเงินพันล้านเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์แต่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์พิพัฒน์หรือหน่วยงานของทางราชการไม่ว่าจะเป็นสอบสวนกลางนะหรือหน่วยงานของ พี ซี ที ที่ขึ้นตรงกับผบตรไม่กล้าออกหมายจับไอ้สันติทัศน์กับไอ้ลูกจิติรอบบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์แถมยังมีเจรตำรวจแห่งชาติให้การช่วยเหลืออีกพี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่าประเทศไทยมันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเจ้าของเว็บพนันออนไลน์ที่เป็นลูกของตำรวจอดีตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองอดีตผู้การปราจีนบุรีมีทรัพย์สินไม่ต่ำกว่าพันล้านสองคนสองพันล้านมีเงินหมุนเวียนเนี่ยเกี่ยวข้องกับสารวัตรสัวเนี่ยนะครับเชื่อมโยงกันเนี่ยพวกนี้ไม่ต่ำกว่าหมื่นล้านพี่น้องประชาชนคิดดูประเทศไทยมันเกิดอะไรขึ้น สำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่กล้าจับ ไอ้หมาสองตัวเนี่ยที่เป็นลูกตำรวจ นะ มีเงินตั้ง สองพัน ล้านพี่น้องประชาชน มันน่าเจ็บใจไหมครับพี่น้องประชาชนประชาชนอย่างพวกเรานะ ถูกใส่กุญแจมือถูกจับกุมคุมขังนะครับนะแต่ลูกตำรวจทำเว็บพนันออนไลน์แม่งไม่มีความผิดวินัยก็ไม่โดนนะไอ้ที่โทรหาผมเนี่ยบอกว่าวินัยเอาผิดยังไม่ได้เลยผมถามว่ามึงจะเป็นกรรมการส้นตีนอะไรในเมื่อพวกมึงเองช่วยกันอย่างเงี้ยแล้วมึงจะเป็นจเรตำรวจแห่งชาติทำเหี้ยอะไรถามจริงๆนะมันไม่มีประโยชน์เลยนะทุกเรื่องที่เอาไปสอบเนี่ยจะมาสอบนายพลจอจานจะมาสอบนายพลนั้นนายพลนี้ถามว่ามึงเอาสมองส่วนไหนคิดแต่ละคนไอ้กรรมการทั้งหลายแหล่นะน้องสันทนาประยูรรัตน์มาสอบแน่จริงก็สอบสันทนาประยูรรัตน์เลยคุณเป็นน้องเนี่ยสันทนาประยูรรัตน์เป็นคนร้องนายพลจอก็ให้สันทนาประยูรรัตน์ไปสอบกับน้องของคุณเลยในฐานะที่ว่ารู้ข้อมูลของนายพลจอก็สอบไปเลยนะครับคุณชูวิทย์ก็ยังไม่ไปตั้มก็ยังไม่ไปผมจะไปทำไมในเมื่อมันเป็นหน้าที่ของคุณที่คุณต้องไปแสวงหาความจริงไม่ใช่มาขอจากผม นะพอขอจากผมไปเอาข้อมูลไปให้ปุ๊บแม่งบอกว่าหลักฐานยังไม่เพียงพอนะ ลูกของจิตติรอบบางยางกับไอ้ลูกอดีตผู้การปราจีนบุรีแล้วมึงจะเอาไปทำส้นตีนอะไรตั้งห้าหกร้อยแผ่น ถามหน่อยเราเอาพยานไปให้สอบ นี่คือความบัดซบจริงๆของวงการตำรวจในจเรตำรวจแห่งชาติยุคปัจจุบันนี้มันไม่มีความเที่ยงธรรมมันมีแต่ช่วยกันอย่างเดียวพี่น้องประชาชนคิดดูและตำรวจมันจะได้รับความเป็นธรรมยังไงในเมื่อวงการตำรวจเป็นแบบนี้ วันนี้มีน้องคนหนึ่งอยู่สน.บางโพงพางขอย้ายกลับภูมิลำเนาเพราะว่าเดินทางไปกลับวันละร้อยกิโลสุดท้ายไม่ได้กลับขอลาออกดีกว่าไปทำอาชีพอื่นสาธุน้องเอ้ยเอ็งออกจากตำรวจดีแล้วนะไปทำอาชีพอื่นเนอะมันเป็นอาชีพที่นะผู้ใหญ่เขาไม่ค่อยให้ความสนใจหรอกเพราะว่าเอ็งไม่ใช่ลูกของผู้ใหญ่เอ็งไม่ใช่ลูกของจิตติเอ็งไม่ใช่ลูกของผู้การปราจีนนะถ้าเอ็งเป็นลูกของผู้การปราจีนเอ็งเป็นลูกของจิตตินะรับรองเอ็งได้ย้ายเนี่ยเห็นไหมลูกลูกผู้การปราจีนเข้าในรุ่นไหนรุ่นที่แม่งไม่ต้องสอบอ่ะรุ่นพิเศษลูกเอจิติลูกเข้ามารุ่นพิเศษไอ้ตระกูลเนี่ยสี่ห้าตัวเนี่ยนะรวมทั้งไอ้สี่บอยไบค์อ่ะพวกนี้มันมารุ่นเดียวกันหมดนะรุ่นพิเศษ มันไม่ใช่ว่ารุ่นที่ต้องสอบเหมือนพวกเองที่ต้องลำบากที่ต้องมานั่งพิมพ์เอกสารที่ต้องสอบปากคำต้องนั่งขับรถไปกลับวันร้อยโลไอ้พวกเนี้ยวันๆไม่ต้องทำงานขับแม่งรถสปอร์ตหรูคันหนึ่งสามสิบล้านยี่สิบล้านใส่ในรายการเรือนยี่สิบล้านงานการไม่ต้องทำเพราะอะไรเพราะเป็นหน้าห้องของผู้บัญชาการนะของสตมบ้างนะเป็นนายเวรของนะผู้บัญชาการบ้างนะครับเอาไปอยู่กรมนบ้างนะ ผมถามมาเรื่องแบบนี้ ไอ้ห่ากูเป็นตำรวจทั่วไปกูว่าน้อยใจวะลูกแม่งลูกท่านหลานเธอ ทำงานไม่ต้องทำงานไอ้เหี้ยมีตังค์เป็นพันล้านทำความผิดกฎหมายแม่งไม่โดนทำไม่โดนลงโทษ ชิบหายประเทศไทย